อ้าวได้ตามคำขออีกแล้ว โอ้โห ปากมหาเฮงมากเลยวันนี้ ไปลูกขอสวยๆ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมเกมที่กำลังมาแรงและเป็นกระแสในตอนนี้กันนะคะ จากค่ายสุดคิดอย่าง JILI นั่นเองค่ะทุกคน แล้ววันนี้เราจะเล่นเกมที่มีชื่อว่า Happy Fishing กันนะคะทุกคน อ่ะพอเข้าตัวเกมมาแล้วอย่างแรกเลยต้องขอชมค่าย JILI นิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่ากราฟิกของเกมคือสีสันสดใสนะคะ ตัวปลาต่างๆทำออกมาได้สบายตากันเลยทีเดียว รองรับระบบมือถือและคอมพิวเตอร์ยิงแบบไม่มีสะดุดกันเลยนะคะสำหรับเกมนี้ค่ายนี้เลยนะคะเพื่อนๆอ่ะในคลิปนี้เราจะเริ่มจาก bet 2 บาทกันก่อนนะคะ ทุกคนด้วยทุน 500 บาทที่เราพกมาวันนี้มาดูกันว่าสูตรยิง bet ต่ำไล่ระดับไปเรื่อยๆจะทำกำไรได้แค่ไหนเรามาชมกัน โอ้พูดไปยิงไปโหแป๊บเดียวไหลมาแล้วนะทุกคนโอ้โหตอนนี้กำไรจะ 400 แล้วนะคะ ทุกคนแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีโอ้โหถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะในการยิงตัวปลาแนะนำให้ยิงตัวปลาที่ว่ายตรงไปตรงมานะคะ
ช่องวันไม่ใช่เหรอ
ไม่เลือกยิงปลาที่ว่ายสวนกระแสนะคะ เพราะว่าจะทำให้ยิงยากแตกยากนะจ๊ะเพื่อนๆ
ต้องไปใกล้ๆดิสแกน
ขอบอกไว้นิดนึงนะจ๊ะเป็นเคล็ดลับที่ดีนะจ๊ะตัวนี้โอ้โหเกมเขาก็จะมีโหมด auto โหมดล็อกเป้านะคะ การเลือกยิงโหมดล็อกเป้าก็จะดีนิดนึงนะคะเพื่อนๆเป็นการยิงล็อกเป้าตัวปลาที่แม่นยำนะคะ
ไม่ได้นี่มันฮะ
ยิงได้แบบเป๊ะๆยิงตัวไหนจับตัวนั้นแตกโป๊แตกบ้าที่ตัวนั้นเลยนะคะ
ทำไม ตอนไหนมันแจ้ง
ทุกคนไม่ได้ยิงมั่วซั่วนะจ๊ะไม่ต้องเมื่อยมืออีกต่างหากล็อกไปเลยอยากยิงตัวไหนก็คือแบบได้แบบเต็มๆกันเลยค่ะเพื่อนๆอ่ะ
แป๊บนึงนะ
สวยๆไปกันต่อไปกันต่อเป็นไง
วัน
ไปจ้าขอยิงเบ็ด2ไปแบบยาวๆเลยนะคะ ทุกคน ไปจ้าปลาอะไรเนี่ยปากแหลมๆเนี่ยโอ้โหมาแล้วบิ๊กบอสของเราฉลามยังไง มาหรือเปล่าไปล็อกเป้าไปที่ฉลามโฟกัสยิงไปเลยจ้า
โอ้ยมันไม่ได้มันต้องต่อหน้าต่อตาเข้าผ่านไปอีกได้ไหม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอุ้ยมีมาบอกมาอีกทีนึงเร็วๆค่ะแบบสวย
มันจะได้มันไม่มีตัวให้เล่นมันตัวเดียวเองนะมันต้องไปล่อมันเลย
ๆเฮ้ยฉลามมาแล้วเป็นไงล่ะเพื่อนๆสวยไหมล่ะอู้2ตัวรับ500จุกๆเลยนะเมื่อตะกี้อ่ะ ไปอีกไปอีกเป็นไงอยากตามไหมล่ะเกมนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ
โอเคกูโดนเกมเวทไม่ได้
ที่สนใจอยากลองตามเกมรีวิวนะคะ สามารถไปที่
ตรงมาก็ได้แค่
@max9 ได้เลยนะจ๊ะ @max9 มีแอดนำหน้าด้วยนะอย่าหาไม่เจอหรือว่าจะกดไปที่ลิงก์ในคอมเมนต์ที่เราแปะไว้ได้เลยนะสำหรับใครที่สนใจตามเกมนี้นะคะทุกคนไปจ้าไปกันต่อล็อกเป้าไปที่เป้าหมายหลักของเราแล้วยิงไปจ้าอย่าได้หยุดอย่าได้ยั้งโอ้โหรับมา70โอ้โหปลาอะไรครับเนี่ยไปจ้าฉลามไม่มาว่ายเร็วเหลือเกินโอ้โห
ตรงไหนอ่ะ ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูอัดคลิปอยู่เข้ามา ได้ละ
โอ้โหปานิโมมาตัวเท่าไหร่โอ้โห40 บาทกับเบ็ด2เป็นไงล่ะสวยไหมล่ะเพื่อนๆโหได้เยอะมากเลยนะ อุ้ย50 บาทมาอีกแล้วอุ้ยเท่าไหร่แล้วอุ้ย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 ยังกำไรอยู่นะจ๊ะตอนนี้เพื่อนๆไปกระเบนมาหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยทำไมทุนหดใจเย็นๆใจเย็นมา bet 5แล้วตอนนี้เราไม่ลงนะคะ ไป bet 5เหมือนเดิมดีกว่า เราสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว มาขนาดนี้แล้วเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆนะเว้ย เกือบหลับเกือบหลับเกือบหลับอย่าเพิ่งหลับตื่นก่อนนะจ๊ะเพราะว่ามันกำลังตื่นก็ตื่นยาวๆกันไปเลยเพื่อนๆเราไม่ยอมแพ้หรอกไปกันต่อเราจะยืนหยัดที่ bet 5กันยาวๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆมาจ้า โอ้โห275อะไรมาเมื่อกี้ไม่ทันมองว่าปลากระเบนเยอะมากเป็นไงสวยไหม สวยเนาะ <laughs> พูดเองเออเองอีกอะ
มันจะไม่หมดอายุใช่ไหมมันไม่รู้อะ
สวยไม่สวยก็ต้องมาลองเองนะจ๊ะเพื่อนๆมายิงเข้าไปปานิโมโอ้โหตัวละ102ตัวเลยเหรอ
ลองดูก่อน
สวยมาอีกตัว125จุกๆปานิโมคือได้เยอะมากเลยนะทุกคน ไปกันต่อจ้าจ้า มาสว่านฟรีมาขอเหอะ ตามคำขอจัดไป ไปสิเฮ้ย ยังอีกไป เอากดไม่ไปไปสิ ขอสวยๆลูกแม่ มาบึ้มทีเดียวเท่าไหร่รอบนี้ bet 5 บาทกับสวรรค์โอ้โหรับมา400จุกๆเลยเพื่อนๆโอ้โหได้เยอะมากเลยสวยจัดเอาเรื่อง ไปกันต่ออ่ะบิ๊กบอสใหญ่เรามาแล้วนะคะลุ้นรับวงล้อตัวคูณฟรีนะจ๊ะถ้าได้รอบนี้คือแบบจบเลยพอเลย จะออกไปถอนแล้วนะถ้าได้นะขอแบบสวยๆถ้าได้มาเหอะขอร้องขออ้าวได้ตามคำขออีกแล้วโอ้โหปากมหาเฮงมากเลยวันนี้ไปลูกขอสวยๆรอบเดียวคือรอบนี้จบเลยนะถ้ามาสวยๆขอตัวราไปคือจบสิ้นที่โบนัสไปแล้วโอ้โหได้หยุดที่สีน้ำเงินถ้าได้ตัวนี้เราจะได้หมุนอีกทีนะคะทุกคนเป็นโบนัสตัวคูณพิเศษกระหน่ำ summer sale โคตรโบนัสเลยค่ะทุกคนตัวนี้ มันจะได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ยังไงเท่าไหร่ เฮ้ยขอสวยๆรู้แล้วว่าเงินหมดอ่ะอุ๊ย500คูณนะทุกคนเป็นไงล่ะคูณ5บวกแล้วนะคะทุกคนจากทุน500ตอนนี้บวกมา 2,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะใช้เวลาไม่ถึง7นาทีเป็นไงล่ะถือว่าคุ้มมากๆเลยเพื่อนๆถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆ